One hour's passed.
ทำไมแฟนเล่นกากจังครับ
เอาอีสัตว์ พอกูเล่นกะก็ด่ากูทีมึงเล่นเองยังเอาตัวมึงไม่รอดเลยเล่นไม่เป็นก็อย่าเสนอหน้ามาด่าคนอื่นอีหอนก่อนแต่งหน้า
โถ่ อะไรของมึงเนี่ย
บอกแล้วเพื่อนกูของจริง
ขอโทษที่หลุดขำ แต่กูไม่ผิดค่ะ
มานอนบ้านผมไหมครับ
ได้
โอเค
เออ
เดี๋ยวผมส่ง location ไปให้นะครับ
Location เข้าเครื่องกูละ
กูด้วย
กูก็ด้วย
มาเจอที่หน้าคอนโดนะครับ
เดี๋ยวกูซิ่งไปตอนนี้แหละ
At the condo.
คอนโดแฟนมึงใหญ่ชิบหาย
ก็บ้านมันรวยไงอีโง่
โอ้ย อีชะนีสองตัวนี้ จ้องจะตีกันอยู่นั่นแหละ
แล้วมันอยู่ชั้นไหนวะ
กูโทรถามมันแป๊บ แฟนอยู่ชั้นไหนคะ
ชั้นเจ็ดครับแฟน
โอเคค่ะ
ไปกัน
เมื่อไหร่แฟนจะมานะ มาพอดีเลย
บ้านแอบรกนะคะ
สักหมัดไหมครับ
มีต่อซีซั่นสองนะคะ